นายจะสู้หรือนายจะยอมแพ้กันล่ะเพื่อชนะความกลัวน่ะ นิทานเรื่องนี้น่ะ ต้องชนะความกลัวให้ได้ไม่งั้นแล้วก็เธออาจจะต้องตาย อยู่ในตลอดกาลเลยก็เป็นได้นะ นายคิดว่าความกลัวมาจากไหนล่ะ มาจากสิ่งที่เรากลัวหรือเราสร้างขึ้นมาล่ะนายกลัวที่คนบอกว่าหุ่นพวกนี้มีชีวิตงั้นเหรอ นายกลัวเพราะว่าหุ่นพวกนี้มีผีสิงงั้นเหรอหรือว่านายกลัวจากกลกันแน่ เอาละไอ้น้องชาย มาเล่นเกมกันเลย จงเอาชนะความกลัวนั้นซะไม่งั้นนายก็จะกลับสู่โลกความจริงไม่ได้ นายต้องทำได้ไอ้น้องชาย นายคิดว่านายจะสู้ความกลัวโดยที่จะไม่สู้งั้นเหรอ ถ้านายสู้ฉันไม่ได้แล้วก็ นายก็กลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงไม่ได้และทุกคนที่อยู่ในโลกความเป็นจริงนั้น ก็จะตายกันทั้งหมดรวมถึงคนรอบข้างของนายด้วยและคนที่นายรักด้วย นายคิดว่านายจะปล่อยให้เขาอยู่แบบทรมานแบบนี้ต่อไปงั้นเหรอ ไม่มีทางซะหรอกนะถ้านายเอาชนะฉันไม่ได้แล้วก็ นายก็ควรที่จะอยู่ในโลกแห่งอดีตต่อไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะขอร้องแล้วครับฟื้นสิครับ ฟื้นสิครับ ว้ายเอาพวกเลือว่ามาแล้วนะ ว่าจะมาช่วยพวกเลือเองนั่นเลยนะลุยกันเลยพวกเรา
งานนี้พวกนาย ติดกับฉันแล้ว